นักเรียนเคารพ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าครับ วันนี้แต่เช้าเลยเจอกันคาบแรก วันนี้ครูมีอุปกรณ์เยอะแยะเลยมาให้นักเรียน อ่าอันนี้อยู่ในห้องดนตรีจริงก็มีอยู่แล้วแหละ อ่า อันนี้คือเครื่องดนตรี ชนิดหนึ่ง ใครใครไม่รู้จัก ไม่มีนะครับ รู้จักทุกคน อ่า มันคือคืออะไรครับ
กีตาร์โปร่ง
อ่า วันนี้เราจะมา เรียนรู้จักกับกีตาร์ตัวนี้กัน อ่า เริ่มเริ่มต้น อ่า สิ่งแรกเราต้องรู้คืออะไร คือส่วนประกอบองค์ประกอบของกีตาร์นะครับ มันจะมีอะไรบ้าง อันดับแรก เริ่มจากบนสุดเลย อ่า ช่วงนี้ ช่วงนี้นะครับ ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า head stock อ่า head stock หรือหัวกีตาร์นั่นเอง ตรงนี้เขาเรียกว่าหัว อ่า เมื่อมีหัวแล้วก็ต้องมีอะไร มีคอ ตรงนี้ ช่วงนี้ทั้งหมดเขาเรียกว่าคอนะครับ ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร N E C K อ่านว่า อ่านว่า โอ้แห้งๆกันเลยเหรอ อ่านว่า neck แปลว่าคอ คอกีตาร์ตรงนี้ ส่วนตรงนี้ อ่า อันนี้ เรียกว่าลูกบิดนะครับ ลูกบิด เอาไว้ ไว้ทำไม ไว้ตั้งสายครับ อ่า เวลาบิดมันก็จะทำให้สายตรงสายเพี้ยนได้ อ่า ลูกบิด อ่า ต่อไป อะไรเอ่ย ตรงนี้ อ่า ตรงนี้ ใครรู้จักมั่ง รู้จักไหมครับ อ่า อันนี้เรียกว่า nut นะครับ nut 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 N U T อ่า ภาษาไทยเขาก็น่าจะทับศัพท์ เรียกว่า nut เหมือนกันนี่แหละว่า nut อ่า ต่อไปแผงนี้ทั้งแผงครับ แผงเนี้ยเขาเรียกว่า fingerboard นะครับ finger แปลว่านิ้ว บอร์ดว่ากระดาน อ่ารวมก็คือเป็นที่วางนิ้วนั่นเอง วางนิ้วแบบนี้ อ่า อันนี้ อ่า เป็นเหล็กๆ เหล็กๆ เหล็ก อันนี้เป็นเส้นๆ เอาไว้กด กดให้สายมันแตะลงไปแล้วก็จะเสียงก็จะเปลี่ยนไป อันนี้เรียกว่า fret นะครับ F R E T อะไรอีกต่อไป ส่วนตรงนี้ อ่า ตรงนี้ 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 ทั้งหมดเนี่ย เรียกว่า body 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 ตรงนี้เป็นรูรูเขาเรียกว่า sound hole นะครับ sound hole hole ก็แปลว่ารู รูที่ทำให้เสียงออกมานั่นเอง สุดท้ายตรงนี้นะครับ ตรงนี้เรียกว่า bridge bridge หรือสะพานสายนั่นเอง เอาไว้พาดสายขึ้นมา อ่ะ ครบแล้ว อ่า ให้นักเรียนเข้าไปในลิงก์ที่ครูส่งให้นะครับ แล้วก็ทำใบงานที่หนึ่ง เรื่องส่วนประกอบของกีตาร์ อ่ะ เข้าไป เด็กเด็กๆครับ อ่า ดู เอามาทบทวนอีกครั้งให้นักเรียนบอกครูนะครับว่า มีอะไรบ้าง อ่ะ อ่ะ ส่วนแรก ส่วนนี้คือ คืออะไรอ่า
หัว
head หรือหัวกีตาร์อันนี้คือภาษาไทย อ่าลูกบิด ตรงนี้
นะ
อ่า nut อะไรอีก อ่าทั้งทั้งหมดเนี่ย
คอ
อ่าคออ่าแผ่นแผ่นนี้แผ่นนี้เรียกว่า fingerboard ไอ้นี้เรียกว่าอะไรนะ จำได้ไหม จำได้ไหมครับ อ่า fret เรียกว่า fret อะไรอีก อ่าตรงนี้ ตรงนี้ดูสิเนี่ยเนี่ยเนี่ย
Bridge
อ่า bridge หรือสะพานสายอ่าส่วนตรงนี้ทั้งหมด เรียกว่า
Body Body
body อ่า body อ่าตรงนี้ กลมๆเป็นรูเรียกว่า
Sound.
อ่า sound hole โอเค โอเคครับ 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 หลังจากที่เราได้รู้จักส่วนประกอบอ่าต่างๆของกีตาร์เสร็จแล้วอ่าต่อไปอ่าเราจะมาดูวิธีการการอ่าน เอาที่ว่าอ่านอ่านแผนผังไดอะแกรมเวลาจับคอร์ดนะครับ อ่าดูครับดู อ่าดูเวลาเขามีแผนผังมาให้อย่างเงี้ยเราจะอ่านยังไงนะครับ อันแรกนะครับเลข เลขหนึ่งสองสามสี่ห้าหก อ่ามันจะหมายถึงอ่าเลขหนึ่งก็คือสายหนึ่งนะครับสายหนึ่งสายหนึ่งก็จะคือ สายที่อยู่ด้านล่างครับมีขนาดเล็กที่สุดเรียกว่าสายหนึ่ง อ่า ส่วนที่เหลือก็นับไปตามลำดับหนึ่งสองสามสี่ห้าหก อ่าต่อไป เส้น เส้นที่ขีดตรงนี้นะครับ อ่าตรงนี้ตรงนี้เนี่ยก็คือ fret ที่หนึ่ง fret ที่สองนั่นเอง อ่านะครับนี่แบบนี้แบบนี้แบบนี้นะครับ แต่แต่ในแผนผังนี่เขาจะเขียนตั้งขึ้นใช่ไหมเนี่ยเหมือนเหมือนว่าเราเอากีตาร์เราตั้งขึ้นแบบนี้อ่าทีเนี้ยโอเคภาพต่อไป อ่าสัญลักษณ์ต่อไปที่ ด้านอันนี้คือมือซ้ายนะครับมือซ้าย แทน T ก็คือนิ้วนิ้วโป้งนะครับนิ้วโป้ง ที่เหลือก็ตามลำดับหนึ่งสองสามสี่ ใครมีสามนิ้วก็ไม่เป็นไรเล่นได้ มีมีใครมีหกนิ้วไหม ถึงจานค่ามีหกนิ้วหมดเลย ทำไมอีก อ่าต่อไป เลข อย่างเลขตรงนี้นะครับสองสามยกตัวอย่างอ่ะยกตัวอย่างอันนี้คือคอร์ดคอร์ดอะไรเอ่ย คอร์ด E E M คอร์ด E M แต่ภาษานักดนตรีเขาจะเรียกว่าคอร์ด E minor นะครับเราเรียกว่า E minor E minor E minor จับยังไงดู เวลาเราจับเนี่ยทั้งนี้ตรงนี้เห็นไหมศูนย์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 เนี่ยแปลว่าสายหนึ่งสายสองสายสามแล้วก็สายหก เราทำยังไงครับอ่าเราไม่ต้องจับเลยเราปล่อยไว้อ่ะปล่อยไว้ศูนย์ก็คือสายเปล่าสายเปล่าคือสายที่เราไม่จับไม่แตะต้องมัน ส่วน จุดดำๆอย่างเงี้ยอ่าก็คือจุดที่เราต้องกด อันนี้คือสายอะไรเนี่ยตอบก่อนว่าสายอะไร ที่เลขสองสายอะไรลูก อ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าสายห้าอ่าสายห้าเขาจะใช้นิ้วสองนิ้วสองคือนิ้วนี้นะครับ จับลงไป จับลงไป ส่วนสายสี่ใช้นิ้ว สามแบบนี้นะครับนี่คือตัวอย่างเห็นไหมเป๊ะเลย พยายามเวลาจับคอร์ดพยายามทำนิ้วให้รูปสวยงามแบบนี้เห็นไหม นี่คือคอร์ด E minor เสร็จแล้วเรียบร้อยหรือใครก็ตามบางบางคนอาจจะไม่มีแรงอ่ะนิ้วนี้อาจจะไม่มีแรงก็ใช้นิ้วนี้ก็ได้แบบนี้ก็ได้ก็ได้เหมือนกัน แต่ครูจะทำแบบนี้ แล้วก็กางนิ้วออกอย่างนี้ ต่อไป ต่อไป คืออะไรนี่ อ๋อเมื่อกี้คอร์ด E minor ใช่ไหมอ่าต่อไปคอร์ดที่สอง คอร์ดที่สอง คอร์ดอะไรเอ่ย อ่าคอร์ด C คอร์ด C คอร์ด C จะจับอยู่ สามจุดนะครับสามจุดใช้นิ้วหนึ่งสองสามอ่านิ้วหนึ่งกดที่สาย อ่าสายสองช่องที่ อ่าช่องที่หนึ่ง อ่าสายสายหนึ่งกับสายสามกดไหม สายหนึ่งกับสายสามไม่ได้กดนะครับไม่ได้กดอ่า อะไรนี่ สายสี่ช่องสองนิ้วกลาง แล้วก็สายห้าช่องสามนิ้วนางถือว่าจับสามจุดแบบนี้นะครับจับไปเป็นคอร์ด C ต่อไปคอร์ดต่อไปอาจารย์ คอร์ดนี้คอร์ด B M อ่าหรือคอร์ด B minor นั่นเอง อ่า ตัวตัวเราตัดก่อนจับอย่างนี้เลยดิจับอย่างนี้ ส่วนเราจะใช้นิ้วอะไรบางบางทีเราถ้าใช้ตามนี้ก็ก็ดีเหมือนกันคือนิ้วหนึ่ง นิ้วสองแล้วก็นิ้วสามอย่างเงี้ยก็ง่ายแต่แต่แต่ครูชอบจับแบบนี้แล้วก็ยกนิ้วขึ้นมานิ้วหนึ่งแบบนี้ ทำให้เรามีนิ้วเหลือไปทำอย่างอื่นได้ อย่างเงี้ย โอเคคอร์ดต่อไปอาจารย์ โอ้อันนี้ประหลาดมาก อันนี้คือคอร์ดอะไรครับ อ่าคอร์ด F อ่าเรียกว่าคอร์ดปราบเซียน เวลาเราฝึกกีตาร์มาใช่ไหมใคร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 ที่เคยฝึกมาพอสมควรจะรู้ว่า คอร์ด C ก็จับได้ E minor ก็จับได้จับได้หมดพอมาเจอคอร์ด คอร์ดอะไร อ่าคอร์ด F นรกแตกอ่ะดูเห็นเห็นสัญลักษณ์นี้นะครับ เนี่ยอันนี้เนี่ยเจือดดำๆเป็นขีดเส้นลากยาวมาเลยเนี่ยแปลว่าให้ใช้นิ้วเดียวครับนิ้วเดียว นิ้วเดียวคือนิ้วนี้ทาบแบบนี้นะครับจับลงมานี้อ่าไปให้มันดีดเริ่มต้นใหม่ๆให้เราฝึกนี้ก่อนกดลงไปเงี้ยให้มันดังทุกสาย มันดังหมดแล้ว อ่าเสร็จแล้วก็มาใส่นิ้วที่เหลืออีกสามนิ้วแบบนี้ เสร็จแล้ว ง่ายมาก ง่ายไหม เอาตอบแม่ อ่าต่อไป คอร์ด G อ่าคอร์ด G คอร์ด G ก็จะอ่าตรงนี้ สายหนึ่งใช้นิ้วนิ้วที่สามแบบนี้นะครับอ่าส่วนที่เหลือก็นิ้วหนึ่งกับนิ้วสองตามลำดับ เหมือนเดิมครูชอบที่จะใช้นิ้วก้อยนะก็ยกนิ้วขึ้นมา ทำให้มัน ทำให้นิ้วนี้เราเหลือทำอะไรก็ได้แต่ทำไมยกไม่ขึ้นนะ ยกไม่ขึ้นนิ้วเจ็บ นิ้วล็อก ต่อไปคอร์ดต่อไป หูคอร์ดนี้หลายๆคนชอบจับง่าย น่าจะเป็นคอร์ดแรกที่จับได้ ต่อจากคอร์ด C คอร์ดนี้จะเขาเรียกว่ามันเป็นอะไรอ่ะเป็นญาติเป็นญาติคอร์ด C นะดูดูเวลาจับคอร์ด C เนี่ยจับคอร์ด C จับนี้ใช่ไหมอ่า แต่พอมาจับคอร์ด A minor เราก็แค่ยกนิ้วนี้นิ้วเดียวเนี่ยแป๊บมาเลยมันจะกลายเป็น A minor ทันทีสบายมาก กลับไปคอร์ด C ก็แวบอย่างนี้ แล้วกลับมา A minor แล้วไป C อ่าคอร์ดต่อไป หนึ่งสองสามสี่ห้าหก มีใบงานให้ ยืน เขียนก็เดี๋ยวเขียนเขียนน้อยมาก ใส่เวลา หน้าที่เดียวกันเลยเหรอ
ดีมก็ดีมเลยเว้ย
อ้าวตัวแทนกลุ่ม
ใจก็ดีมเลย
ตัวแทนกลุ่มครับเชิญมารับกีตาร์คนละกลุ่มละหนึ่งตัว
ข้างหน้าเลย
อย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน
หรือเราไม่ได้เปิด
เดี๋ยวแนะนำว่าตัวนี้ ตัวนี้ไปสองตัวเลย มาส่งไปแล้ว ฮะ อะไร
ครับ จำมือ
อ่ะนักเรียนตรวจใบงานที่เราทำไป เฉลย ขึ้นบนจอแล้ว
นี่ไม่เหนื่อยนะ
เอาตรวจตรวจตรวจของตัวเองที่ตัวเองทำถูกไหมครับ
ที่ประตู
เรื่องแผน อ่าดูดูใบงาน ข้อหนึ่งข้อหนึ่ง ข้อหนึ่ง อ่ะข้อหนึ่งดูครับดูข้อหนึ่งจับแบบนี้อ่ะจับแบบนี้จับ เรียกว่าคอร์ดอะไรเอ่ย
ลองลองลอง
คอร์ดอะไรชัดๆ E minor ข้อที่สอง ข้อที่สองจับแบบนี้จับแบบนี้คอร์ดอะไรเอ่ย
เส้นชี้นิ้วกลาง
คอร์ดอะไรครับ คอร์ด F
แม่มา
ข้อสาม
นิ้วเพื่อนนิ้วเลยเพื่อน
ข้อสามจับแบบนี้
นิ้วนิ้วเพื่อน
คอร์ดอะไร คอร์ดอะไร นี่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  อ่าคอร์ด G คอร์ด G คีย์กัน
แล้วห้องจีบซ้
อ่าคอร์ดที่สี่
อยู่โคช้าง
จับแบบนี้ครับ
จับ
อ่าคอร์ดอะไร
ยามด้วยเพื่อน
A
มีจำนวนของสองสามสี่หกอี
minor
อันนี้บอก
อ่าแล้วก็
เฮ้ยอันนี้บอมันนั่นมัน
สองสามสี่
หน้าตาแบบนี้ดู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 
มันดี ด่าว่าเบิร์ด
จับ
เขียนเขียนแล้วมี
คอร์ดอะไรเอ่ย
เมื่อเสร็จ เสร็จที่
คอร์ดอะไรครับ
นี่มันเหลือมันเหลืออะไรเหลือ
มันต้องกดลงไปแบบนี้มันทุกเสร็จเลยแบบ
คอร์ด C แล้วก็สุดท้าย
ไอ้
มันต้องกดลง
เขียนมุมเขียนมุม
สุดท้ายแบบนี้ คอร์ดอะไร
ไม่ได้ว่ามันมีมันมี
คอร์ดอะไร
มีมันมีช่องไหน
อ่าคอร์ด D minor
เดี๋ยวต้องมาจับ สามเส้นนี้โคตรยาก แบบกดลงเลย
อ่าหลังจากที่เราหลังจากที่เราได้รู้คอร์ดไปแล้วนะ ครูมีเพลงง่ายๆนะครับเพลงง่ายๆที่มีคอร์ดที่มีคอร์ด แบบเมื่อที่เราเรียนเมื่อกี้คอร์ดง่ายๆให้ฟังสักครึ่งเพลงแล้วกันสักอย่างให้ฟัง
ใจสั่งมา
ร้องด้วยนะคะร้องด้วยนะคะ
ฟัง
มือเป็นพิเศษ
แน่นอน
ไม่อะมันดีมาหลอก
เรา
ไปสุดีเด้อเข้าไปสุหลอก
เอาพ่อเขามีบอก
ได้ซื้อดีเด้อเว้ย
เป็นนี้คอร์ด G เอาคอร์ดแรกก่อนคอร์ดแรกก่อนต้องเพลงนี้คอร์ดแรกต้องเป็นคอร์ด คอร์ด G ก่อนต้องเป็นคอร์ด G
เอาคนที่พูดสั้น
ไอจี
สั้น
ดี
มันมัน ได้กดรวมกัน
สามนิ้วกลาง
ครับเดี๋ยวคอร์ด
อันแรก
G
นิ้วไม่ใช่นิ้ว
อ่าจับคอร์ด G จับคอร์ด G
แกได้
อ่ะเด็กๆจับคอร์ด G พร้อมกัน อ่าจับแล้วดีดดูซิดังไหม อ่าเพลงเพลงนี้คำคำแรกร้องว่าร้องว่าไงนะ
ยาดีแล้วอ่ะ
หากหากว่าเธอ ครับเราจะจับคอร์ด G ตรงคำว่าเธอหากว่าเธอผ่านมาได้ยิน อ่าเดี๋ยวใหม่เดี๋ยวเดี๋ยว
แปลกๆว่ะ
หากว่าเธอผ่านมาได้ยิน
ยังไม่รู้กัน
เพลง เพลงพอพูดคำว่าเพลงให้เราเตรียมตัวย้ายนิ้วไปเป็นคอร์ด C เพลงแล้วก็จับตรงตรง
ใหญ่ ใหญ่กับแม่มา
คอร์ด C ตรงคำว่านี้เพลงนี
จับจับ กูจับกูจับจะบอกอยู่เนี่ย
้ เราไปร้องว่าไงหากว่าเธอพอคัดว่าเธอก็กลับมาคอร์ด G อีกหากว่าเธอโอ้
ใหญ่ใหญ่เดี๋ยว มันเป็น
โอ้ย
ใหญ่
ว่าเป็นฉันพอเป็นฉันแล้วมาคอร์ด D
เสียจับเองใหญ่จับ
อันนี้อันนี้เป็นคอร์ด D ตรงนะครับไม่ใช่คอร์ด B minor คอร์ด D ตรงอาจจะต่างจาก B minor นิดนึงประมาณนี้ครับ ต่อไปร้องว่าไง มอบ มอบให้เธอคนเดียว แล้วมีคอร์ด C อาจอาจไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวจะเป็นคอร์ด B minor อ่า B minor จะยากหน่อย
กูหนีกูไปแล้วกัน
นะ ไม่ไม่เป็นไร
งาน
ดูนี่เห็นไหมนี่
มันตั้งใจอยากขอที่มันตั้งใจขอที่เลยเว้ย
อาจไม่เกี่ยวแต่สำคัญ
เออนี่ที่กูอะไรกู
ขอกูหลบหลังขอกู
มามีเหลือหนึ่ง
ฮะ
มีหัวไป
เป็นยังไงนะ
ความรู้สึก
เออ
แล้วลูกน้อง
ไหนทำไม
นี่ก็นี่
เนี่ย B B minor เราสามารถจับแบบ จับจับง่ายๆก็ได้จับง่ายๆจับอย่างนี้
มันคือนี่
อันนี้ที่มั่วไปเลยแต่ว่า
มันยาก
จับแค่นี้ก็ได้
มันยาก
ถ้าจะถ้าจับแบบทราบก็คือจับแบบนี้
เอา
ขาคน
เมื่อกี้ไม่ค่อยเขาหลินน้ำเลยวะ
ชี้อะไร
ขอหลินนี้ขอหลินน้ำนี้
B minor ทำไง B minor ตรงนี้ B B minor
กูฟังเพลงแปลกๆกูแปลก
ยิบเสียงอยู่
ร้องได้อยู่แต่ ร้องเพี้ยนด้วยนะ
อ่าต่อไปคอร์ดอะไรอีกอาจารย์
ไม่ไม่มีรถรถ
แค่นี้เดียวพอแล้วแปดแต่ละคน
เอาหมดแล้ว ได้หมดแล้ว
ยัง
ฮะ
นะ อยู่ไหน นะ นะ
หมดแล้ว
เมื่อขี้ยามาเลย
เฮ้ เว้ย
ถ้าไม่เขาต้องเซลไปเป็นอาวุธ เจ็บ
อ่ะทบทวนใหม่แล้วกันทบทวนใหม่อ่ะทีละคอร์ด
เหมือนการรีโบ
เอาคอร์ด G คอร์ด G
การการรีโบ
อ่ะคอร์ด G จับแล้วก็ดีดสี่ครั้งอ่ะเตรียมมา
นายนายเคย
ดังไหมดังไหม
หาเรื่อง
โอเค
กูตาย
อ่ะคอร์ดที่สอง คอร์ดที่สองคอร์ด คอร์ดไหนอาจารย์
กูว่าตายเลย
อ่ะคอร์ดที่สองคอร์ด E minor E minor จับ
ถืออะไรไปอีไม่น่าจะรับเปล่า ถือว่าอะไรไป
โอ้ ได้ไหม
เดี๋ยว
ต่อไป
หมุนเดียวมันเลย
ต่อไป A minor A minor
เขาถือว่าจับมือสอง พี่มันยังไง
อ่ะคอร์ดต่อไป คอร์ด C คอร์ด C อ่าอีกคอร์ดต่อไปคอร์ด D คอร์ด D
โอ้โหไหว เขาเริ่มต้นจาก
ก็เป็นอีกเรามีตามันอยู่ ไม่ต้องมีเจ็ด
โอ้ไปมาแบ่งกัน นี่โอ้ เด็กๆอย่างเรา เนิ้วคือกัน
ไม่มึงเอาของอย่างนี้
อ่าได้แล้วได้แล้ว
เดี๋ยวนี้ยุ่งไรวะ
อ่ะแล้วก็คอร์ดสุดท้าย
สุดยอดสุดยอด ที่สองที่สาม ที่สามที่สาม
เอาเอาเนี่ย
นี่หกสายมันก็สามยังไงวะ
ไม่ได้ขออะไร
เดียวเดียว
โอเคโอเคอ่าหลังจากเราจับคอร์ดได้ทุกคอร์ดแล้วนะครับ อ่ามาดูว่าเพลงนี้เล่นยังไงบ้างอ่าคนคนคนที่มีกีตาร์ในมือเล่นเล่นพร้อมครูไปเลย
กูเล่นก่อนบีไม่เนอว่าเป็นเพื่อน
เอาเอาเอาเตรียมตัว
ลองไม่บอกอยู่ ไม่เหนื่อยไหม
อ่ะคอร์ดแรกเราจะลงคอร์ด G ก่อน
จำไม่ดี
ดีลงไป
บีไม่เนอ
แล้วมันก็จะเสียงเป็นเสียงเปียโนโซโล่ แต่เดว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  เดว
เดี๋ยวคนเปลี่ยน
ไม่ไง
ดาวดาวดาว
ไม่ได้รับสาย
ได้ยินบ่ได้ยินบ่เอ้ย
เดวเดว เดวเดวนี่นะ เดวแล้วก็ร้อง เธอผ่านมาได้ยินอ่ะร้องด้วยกันเพลงนี้ หากเธอก็คงรู้ดีว่าเป็นฉัน
เสียงไม่ค่อย
บอกแต่เธอคนเดียว แต่สำคัญ เพราะฉัน อยากให้เธอได้ฟัง บอกแต่โทรโทรไปหาเธอ เรื่อย
อะไร
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเนื้อเนื้อเนื้อเพลงมันไม่ไป
อาจารย์ปรับอัตโนมัติ
เอาใหม่เอาใหม่อ่ะเอาครั้งที่สองครั้งที่สองเตรียมตัว บอกแต่โทรโทรไปหาเธอ เรื่อยเรื่อย ถึงไม่ยอมก็ใจของเธอ ไม่เบา
รุ่นนี้ก็ลา
กลับไม่รู้เลย ว่าเธอไม่ชอบเรา ไม่สนและไม่เอาไม่อยากคุย เลยมาร้องเพลงบอก อยากให้เธอนั้นเข้าใจ ที่ฉันทำลงไป ใจสั่งมา อย่าโกรธเลยนะ คนดียกโทษให้ฉันนะแก้วตา คราวหลังจะไม่มา จะไม่โทร โซโล่ แต่ดีแดวดีเดวเดว เดวเดว
เอาคีย์บอร์ดไปลูกไปแล้ว
แต่ดีเดวดีเดวดีเดว เดว โซโล่ เดวเดวเดว เดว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  เดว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  เดวเดวเดวอ่ะร้องดังๆ ก็เลยมาร้องเพลงบอกแค่อยากให้เธอนั้นเข้าใจ สิ่งที่ฉันทำลงไป
ขอขอขอเบียร์ครับ
ใจสั่งมา อย่าโกรธเลยนะ คนดี ยกโทษให้ฉันนะแก้วตา จะไม่มา จะไม่โทร และสุดท้ายที่ในหัวใจ เรา มองมองหน้าเธอ อีกสักครั้ง จะลาหัวใจ ใจดำหน้าตาดี ขอโทษเธอสักที จากหัวใจ อีกหนึ่งคำ ที่ยังค้างคาใจ คำพูดลูกผู้ชาย ที่เรา
โอ้ย
เล่าเลยของ
ใจ
เขา ไม่เล่น สองมือ มือกีตาร์เลยนิ้ว มันได้เล่นมานี่อันเนี้ย ได้ดีนิ้ว
อ่าโอเคโอเค
ได้เล่นมันใส่งานก็ได้
เอาเลย
โอ้เย็น
ตั้งสายก่อนเลย
ตอนแรกจะได้ ฟัง
ปรับใน จากไป จากใน
ไม่ได้ ตายตาย ตายตาย
E C E minor F ถ้าเราจับ
ต้องร้องให้น้อง
กับสายอ่ะมัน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 สลับกับสายกัน
โอเคครับก่อนก่อนจะหมดชั่วโมงคุณมีคุณมีแบบฝึกหัดสุดท้ายฝากให้เราไปฝึกนะครับสำหรับคนที่ ที่มีปัญหานิ้วไม่มีแรงอ่ะไปเอาเอาแบบฝึกหัดนี้ไปฝึกแบบฝึกหัดนี้คือดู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  หนึ่งให้กดนิ้วนี้ไปหนึ่ง อ่าแล้วก็นิ้วสองกับนิ้วสามกับนิ้วสี่อย่างเงี้ยกดไปเรื่อยๆหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ไปเรื่อยๆนะครับอันนี้เป็นแบบฝึกหัดทำให้นิ้วเรามีพลังสามารถกดคอร์ดได้ อ่ะส่วนการบ้านการบ้านให้พวกเรากลับบ้านแล้วก็ไปหาเพลงที่ตัวเองชอบอ่าแต่แต่ไม่ใช่เพลงนี้ไม่ใช่เพลงนี้นะครับเอาแล้วก็ไปฝึกเล่นนะเดี๋ยวจะมาเล่นให้เล่นให้ดูเล่นให้คุณดูนะครับ โอเคชั่วโมงนี้สวัสดีครับนักเรียน
นักเรียนเคารพ
อ๋อ
มันก็มี
เหมือนกัน ฟังฟัง